สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนี่นะคะ ตอนนี้เราก็เลี้ยงห้าสาวนะคะ กินหญ้าอยู่ทุ่งนานู่นค่ะ คุณแม่ก็มองไปนะคะนู่นกำลังกินหญ้ากันแล้วก็ ตอนนี้ก็นั่งไปนะคะ นี่อันนี้เป็นกระเจียวนะคะ ก่อนที่เราจะไปลวกเราก็ต้องแกะเปลือกออกก่อนนะคะ นี่ไง อันนี้คือเราซ่อมเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าทำเอาเปลือกมันออกนะคะ นี่เดี๋ยวจะทำให้ FC ดูนะคะ ห้าสาวก็กินหญ้าเลาะริมถนนค่ะทุกคน ส่วนพ่อแล้วก็ลูกๆก็ช่วยกันทำรั้วนะคะสวนหญ้า หญ้าเริ่มขึ้นงามแล้วค่ะ จะเลาะกินแถวริมถนนนี่แหละ มังมีว่าไงลูก นู่นลงทุ่งนาเรานู่น อยู่ใกล้ถนนเดี๋ยวรถมา รถก็ผ่านบ่อยมาก ไปลุงเรืองไปพาเพื่อนๆลงไปนู่นลูกไป เลาะลงไป ลงไปนู่นแหละเลาะไปหาสระนู่น ไม่ได้อะไรหรอกค่ะกลัวรถมา นี่ อีกสองอยู่นู่นนะคะ บุญมีบุญมากนะคะ นี่ แล้วก็รุ่งเรืองมั่งมีสีสุข ไปนู่นเลาะลงไปลูกไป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 ค่ะทุกคน ลงไปก่อนค่ะกลัวรถ หญ้ามันก็จะดกนะคะนี่ฝนลงแบบ ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะคะถ้าลงหนักนี่อู้หญ้ายิ่งเยอะ นี่บุญมากนะคะอันนี้ เราลงไปลูกลงไป สองสาวลงไปค่ะรถมาแล้วเนี่ย นั่นแหละรู้ความรู้ความ ไปเล็มแถวทุ่งนาออกตั้งกว้างขวาง กินใบกระถินนะคะหญ้าแพทย์ กินหมดพวกเครือพวกอะไรก็ มั่งมีมั่งมีโอ้อย่าทำน้องเลย กินด้วยกัน ไปแล้วค่ะ <laughs> ห้าสาว ออกแล้วออกกำลังกายแล้วค่ะอันนี้5 โมงกว่าแล้วนะคะ ว่าฝนจะลงหนักก็เลยไม่ได้เอาน้องออก ก็พอดีค่ะ ยามเย็นแดดร่มลมตก อาจจะไปเป็นแถวไปไหนกันนะทำไมไม่เล็มหญ้า เขาก็คงจะเล็ม ตรงนี้นะคะแล้วก็คงจะไปลงหนองกันละ จะเข้าคอกแล้วล่ะค่ะค่ำละได้เวลาอันสมมาพาควรนะคะ ห้าสาว รู้นะคะว่าเวลาไหนต้องอาบน้ำเข้าคอก แต่ละวัน เขาก็จะเดินไปเองก็จะเลาะเล็มแถวนี้แหละ บุญมีขี้กลัวมากเลยนะคะทุกคน นี่ รุ่งเรืองมั่งมีสีสุขก็จะเล็มอยู่ตรงนี้นะคะ นู่นนะคะส่วนพ่อนิ่ม ก็พาลูกๆทำรั้วสวนหญ้าขึ้นแล้วนะคะเห็นแตกตาแล้วค่ะหญ้า เดี๋ยวเราไปดูหญ้ากันนะคะ นี่นะคะเม็ดหญ้าลูซี่นะคะหรือว่าหญ้าแพทย์นะคะกำลังขึ้นเต็มเลยค่ะนี่ โอ้โห เดี๋ยวรอดูอีกประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งนะคะ2 อาทิตย์นี่คิดว่าน่าจะเต็มหมดเลยแหละ เดี๋ยวรอให้มันลามเครือ เต็มเขียวหมดนี่ก่อนนะคะให้มัน แบบกินได้หรือว่าเกี่ยวได้เดี๋ยวเราก็เกี่ยวเอา อยากให้แทะเล็มก็เล็มได้นะคะหญ้าอันนี้ไม่ตายง่าย ควายสามารถเข้ามาได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหมุนเวียนนะคะเดี๋ยวไปหว่านไว้ที่แปลงไผ่ด้วย นู่นค่ะลูกๆก็ ช่วยกันทำรั้ว ตรงนี้ที่ทำวันก่อนนะคะนี่ เราก็จะทำแบบนี้แหละแขนงไม้ไผ่นะคะ รั้วธรรมชาติสวยงามมากเลย ว่าจะเอาถั่วฝักยาวมาหยอดอยู่ค่ะแต่ทำรั้วเสร็จก่อน เพราะว่าสาวๆก็ เข้าประจำนะคะตรงนี้ ยิ่งค่ำยิ่งเล็มนะคะยิ่งแทะ ยิ่งแทะยิ่งเล็ม ห้าสาวก้องแก้งก้องแก้ง ลุงเรืองท้องใหญ่แล้วค่ะ ตัวเขาสวยด้วยนะคะเกลี้ยงเลยขนไม่ค่อยมี นี่ส่วนสีสุกนะคะ ขนเยอะเลยค่ะเหมือนม้านะคะแถวหลัง นี่เดี๋ยวพา FC ไปส่งผักหวานก่อน นี่นะคะผักหวานที่คุณแม่เก็บประจำ ไม่ได้เก็บหลายวันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ยหญ้ากำลังแตก ขึ้นเต็มเลยนะคะโอ้โห ผักหวาน กำลังงามเลยค่ะ ว้าว นี่นะคะนี่สั้นๆอยู่ สวยๆเลยค่ะนี่ โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะกำลังแตกแต้มยิ่งเก็บยิ่งขึ้น นี่ นี่นะคะด้านบนยิ่งยาวแล้วก็เยอะด้วยเดี๋ยวให้ FC ดูนะคะ อันนี้มันข้ามก็จะมองเห็นหน่อย โอ้โห ดกมากค่ะนู่นไง นี่นะคะอันนี้ผักหวานทั้งหมดเลยนะยาวๆเนี่ย ว้าย ดกมาก อยู่ที่สูงยิ่งดกนะคะ อันนี้มันมืดแล้วเนาะมันก็ไม่ค่อยมองเห็นนะคะ ถ้าเก็บก็ได้พอแกงนู่นแล้วค่ะ ครึ่งหม้อนู่นแหละ นี่เราดูต่ำๆอันนี้มันยังสั้นนะคะนี่ โอ้ย สวยมาก นี่ค่ะยอด ให้มันยาวเลย เดี๋ยวเราให้สาวๆนะคะไป อาบน้ำเสร็จคุณแม่ก็เอาฟางใส่รางก็คือเสร็จงานนะคะ การเลี้ยงห้าสาววันนี้ เรากินส้มตำกันนะคะกับแคบหมูละ กับห้าหนุ่ม สี่หนุ่มห้าหนุ่มกินอิ่มแล้วค่ะก็คงจะเป็นรอบดึกนู่นแหละถึงจะกินกันอีก นี่แหละค่ะแต่ละวันก็พาลูกทำรั้ว ไปหาเก็บกระเจียวนะคะก็ดูแลห้าสาวไป นี่ เป็นแถวเลยนะน่ะ ส่วนหนุ่มๆก็ทำงานกันค่ะ เย็นนี้ก็คงลวกกระเจียวแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่ทันหิวนะคะเพราะว่าเพิ่งกินมานี่แหละก็เอาห้าสาวออกมาแทะเล็มหญ้านะคะ ก็นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะก็ขอสวัสดีค่ะ